เต็มไปหมดจังหวัด
ครับตอนนี้มาฮอด วัดบรมธาตุแก่งสร้อยนะครับ อยู่ในหุบเขานะครับ อยู่ในแม่น้ำปิงนะครับ ที่สิไหลลงไปหนุ่มเมืองหินชีรีส์ไทบ้าน อาจจะค่ำจักหน่อยนะครับมาฮอดค่ำ ใช้เวลาเดินทางนี่ ใช้เวลาเดินทาง ไกลครับไกลไกล ตอนนี้เหลืออีกอยู่ประมาณ 70% จังสิเดินทางเข้าไปสู่ เขื่อนภูมิพลนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในแห่งนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชัดเก้าชั้น หา เบิ่งยากครับ มันอยู่ใน
มึงวางเลยจี ถ้าไปดูกันจี เนี่ยมึงวางเลย
ดังเอาแค่นี้ดังนี่มัน แค่นี้ดังนี่มัน
ขออย่างเดียวเลย
ลูกเอาไม่ให้ขอ
สุดท้ายนะ ก่อนที่เมืองสร้อยจะล่มสลาย พญาประตูมท่านก็มีลูกสาวชื่อ พระนางกุมารี พญาประตูมท่านได้สร้างวัดไว้99วัด เพราะว่าเมื่อก่อนเมืองวะ ได้พระเกศาธาตุและก็พระธาตุส่วนแขนซ้ายของพระพุทธเจ้า ก็เลยมาประดิษฐานไว้พระธาตุสีทอง เป็นพระธาตุประจำราศีของคนเกิดปีจอ
พ่อขณะนี้จำวัด จำวัด
มีองค์เดียว องค์เดียว มีก็เกือบจะทำวัดแล้ว
อะไรอะไรเยอะแยะ
แล้วมีญาติโยมมา
ก็มีมาใส่บาตรบ้าง มาได้ทางเรือ คนแถวนี้ เป็นไม่มีชาวบ้านไม่มีบ้านแต่เขาจะอยู่บนแพ เป็นชาวประมงหาปลา มันก็จะอยู่กันไม่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเขาก็จะย้ายไปย้ายมา
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ได้ไหมเปิดแฟลชได้ไหม ได้
ตอนแรกก็เมื่อก่อนครูบาท่านก็พา ว่าเจ้าวาดท่านเนาะท่านก็พาบิณฑบาตนั่งเรือเหมือนกันแต่ มันไปแล้วบางครั้งเขาก็ย้ายไปย้ายมาเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเรียก ปลานาอะไรนะปลาเมาน้ำขุ่น คือปลาเยอะที่ไหนเขาก็ไป มันลากไป
ช่วงนี้ที่กำลังปฏิสังขรณ์กำลังออกอยู่ด้วย
อ๋อพอดี
มีญาติโยม ใครก็มา
เมื่อกี้โยมเล่า
ตอนนี้เรือลากกำลังจะไปแล้วครับ เราก็กำลังจะเดินทางต่อ นี่นะครับเรือเล็กๆเนี่ยแหละลาก แพของเราที่เราอยู่นอนเมื่อคืนนี้ เอ้ามาแล้ว
เรื่องก็เดี๋ยวตา
เนี่ยเอาไม่ตัวเอามาบ่ยังไปปล่อยไปเลย ครับเรือลากมันกำลังสิเอาไปลากเพิ่นสิพาไปเรื่อยๆ เพิ่นสิลากฮอดหน้าเสียกเลยครับ ไปเขาอ้างไว้คอ ไปได้วะ ลากไปอ้างไว้คอเลย โอ เค เดี๋ยวตัดเอา นี่เพิ่นกำลังติดต่อ แต่ครับดีเนาะ จับดีๆนะครับจับดีๆนะจับดีๆจับเล้านะครับ
บอกจับเล่าเนี่ย
จับแล้วครับจับแล้ว
มาแน่นอนวะ ใส่ละเครื่องมันอยู่ใส่ละ หน่อยๆไม่พอปวดมาพอแต่ลากยิ่งๆเลย
ถังน้ำมันเนี่ยมาตรฐาน มาตรฐานน้ำมันเนี่ยมาตรฐานน้ำมัน
จึ๊บ
เรื่องอยู่เนี่ย ไปแบบ
ระวังนะครับเชือกจะตึงแล้วนะครับ
ขนาดเงา
อย่างน้อยมันก็ต้องมีระยะต้นครับ
โปรแกรมยิ่งน้อยลงด้วยซ้ำเพราะเวลาไม่ได้ถูกต้องไหมคะแต่ที่เร่งเพราะในงานของอบตเนี่ยจะมีศึกษาดูงานแล้วเรานัดเจ้าหน้าที่ไว้ไม่อยากให้เสียเวลาในการล่วงเลยเจ้าหน้าที่บางที่เนี่ยไม่รอ ให้ถ่ายรูปเลยถ้าเราไปล่วงเลยเวลาเกินไปเขาไปเลย แล้วเราก็จะไม่ได้ภาพในการศึกษา